หัวใจจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด่นเด่นสมองจะเล่นตรี้าแรกข้าบกแท็กซี่ออวยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็หสับแขน รีดผ้าจับเตาเรีดปิดเอวไปด้วยปิดปิดปิดเอวปิด ปั่นเสือหมอกก้มตัวลงเรียงปั่นยกขาสูงปั่นปั่สองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปขวาปั่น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 ปันปั่น่นปัันปันปั่นปั่นปั่ จบการแสดงลง